ต้นตระกูลหลายท่านผ่านมาใช้น้ำมันงารักษาขาแขนหัก ปัจจุบันเห็นจะไม่มีหมอน้ำมันดีๆนั้นหายากยิ่งนัก ยุคนี้มันต้องทันสมัยน้ำมันงาทั่วไปใช้วิธีสกัด รักชีวิตเราก็ต้องขวนขวายเพราะโรคภัยมากมายนั้นน่ากลัวยิ่งนัก น้ำมันงามีหลายอย่างวางกองก็กลับรับรองนายากรีนเป็นหลัก เหตุและผลเขาน่าฟังครับขอให้ลองสดับกันนะท่านที่รัก คือเขาบอกว่าน้ำมันงานาย่าเซซามินอุดมด้วยสารเซซามิน วิตามินแร่ธาตุและสารอาหารอันทรงคุณค่า มีประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยฟื้นฟูดูแลสุขภาพร่างกายของคุณและคนที่คุณรักที่เกิดจากโรคความเสื่อมอย่างได้ผล ฉะนั้นหากนึกถึงน้ำมันงาที่ดีมีคุณภาพและได้รับรางวัลระดับโลก ต้องนาย่าเซซามิน นาย่าเซซามินของนาย่ากรีนเท่านั้น สวัสดีครับ